เหลือแต่พริกแล้ว อร่อยมาก ดูสิกลางชามมากินอ่ะ ถ้าวันนี้ไม่ออกจากบ้านก็ไม่เสียตังค์ ถ้าไม่ได้ออกจากบ้านอ่ะไม่เสียตังค์ อยู่ในบ้าน เดี๋ยวดูก่อนจะออกหรือไม่ออก ถ้าออกไปก็ได้ของถูก มีคนจะเอาเพชรมาขาย กะรัตละหมื่นห้า เม็ดละยี่สิบตังค์กะรัตละหมื่นห้ามีเจ็ดสิบกะรัต ประมาณล้านหนึ่งอะ เพชรแท้ธรรมชาติมันถูกมากเลย กะรัตละหมื่นห้า จริงๆหมื่นห้าเนี่ยเม็ดละตังสองตังอะหมื่นห้า อันนี้เม็ดละยี่สิบตัง เขารีบใช้เงินร้อนใช้เงิน เม็ดละยี่สิบตังอะเอามาขายกะรัตละสามหมื่นยังได้เลย สองหมื่นห้าได้เลย ขายแบบถูกๆเลยนะ อันนี้เขาจะเอาหมื่นห้า มีเจ็ดสิบกะรัตแต่ต้องเหมาหมดแต่จริงๆคิดว่าต่อได้สักหมื่นสี่อย่างเงี้ย หมื่นสี่ ถ้าอย่างเงี้ยฉันไม่ถือว่าเป็นของฟุ่มเฟือยนะ มันจะเป็นของที่หาไม่ได้แล้ว ต่อไปจะไปหาได้ยังไงราคาแบบเนี้ย ยิ่งทองลงนะเพชรยิ่งถูก เอ้ยยิ่งทองขึ้นนะเพชรยิ่งถูก จะมาดักหน้าฉัน นี่ไง นี่ไงไอ้นี่เธออยู่นี่ตับเธออะ สัสิมา มันต้องขึ้นไปเกี้ยเมื่อสัสิมาจะตาม
มามา
เอาของกินเลยป่ะ นั่นน่ะ
มา
ไม่ได้ก็น่าไปเออปลาหมึก
มาเร็ว มา
วิ่งวิ่ง
มา
สองใจ
มา
จะไปทางนู้นจะกินปลาหมึกหรือจะตามฉันดี
มาเร็ว มา นี่ก็ได้ มา โอเคนะ
อ่ะ ไม่งั้นจะปีนแข้งปีนขา
มานี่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  แน่แน่ ไปแล้ว ไม่ฟังไปแล้ว มามา มันก็รู้ว่าหลอกมันเรื่อยมันก็รู้
คืนไม่ได้ เดี๋ยวกระโดดใส่ฉันฉันตกกระไดเธอใครจะหาเงินมาเลี้ยงเธอ เดือนนึงเนี่ยไม่มีไม่มีมีห้าพันเนี่ยดูสิเนี่ย ทำอะไรก็ไม่ได้เลยเนี่ย
เร็วเร็วเอานี่มา
เดือนนึงเนี่ยศศิมาเนี่ยมีห้าพันแน่นอน แต่ก็เลี้ยงมันแล้วรักมัน ถ้าแบบไม่เอามันมาเลี้ยงนะมันจะเป็นอยู่ข้างถนนนะ ศศิมาถ้าไม่เอามาเลี้ยงอยู่ข้างถนนนะเพราะไปเก็บเอไวมันไปเก็บมาจากหมาแบบในก่อสร้างข้างถนนนะ เขาเขาก็ไปไอ้นี่กันใช่ไหมไอ้ไวมันก็ไปทำงานไง ไอ้ไวมันไปทำงานก่อสร้าง อีแม่แม่ที่ศศิมาก็มาคลอดลูกไว้ หลายตัว แล้วสุดท้ายเลยอ่ะ สุดท้ายเลยอ่ะคนงานก็เอาไปทีละคนสองตัวสองตัวเหลือตัวสุดท้ายก็ศศิมาเป็นผู้หญิง เขาก็ไม่เอา ไม่มีใครเอาไอ้ไวก็เลยเอามา เธอรู้ไหมวันนั้นน่ะคืนที่ก่อนไอ้ไวจะเอามาฉันฝันอยู่ในบ้านฉันนอนฝันบอกมีเด็กผู้หญิงมาขออยู่ด้วยอ่ะ ฉันลงไปฉันยังไม่เจอไอ้เกษสิมาเลยนะไอ้ไวมันก็กลัวฉันไม่ให้เลี้ยงใช่ไหมเอาไปซ่อนไว้ในห้อง ฉันบอกอีเกี้ยมเมื่อคืนกูฝันว่า มีเด็กผู้หญิงมาขออยู่ด้วย ไม่ใช่พวกเราจะมีหลานเหรอวะไอ้ไวมันจะมีเมียมันจะมีลูกมีอะไรเปล่าวะไม่ใช่จะมีหลานเหรอวะ ฝันอย่างนี้เลยเธอฉันก็ฉันก็แบบแล้วมันน่ารักด้วยฉันก็รักมัน <laughs> เธอดูสิ เธอดูอิสสิมาที่ก็รักมันเห็นไหม แล้วฝันนั้นมันคืออะไรอ่ะ <laughs> ฝัน โอ้ยใครเชื่อเรื่องพวกนี้ไม่ฝันนั้นมันคืออะไรวะ ฮะ ฝันว่ามีคนมาขออยู่ด้วยมันคืออะไรวะเธอ โอ้กล้วยตากบางกระทุ่ม หมดแล้วเหลือสองชิ้นสุดท้าย <laughs> ต้องสั่งใหม่ กล้วยตากบางกระทุ่มอร่อยมาก กินแล้วไม่เดินออกไม่เดินเลยเธอ กินแล้วนั่งเลยเธอฉันอะ หืม อ๋อกายละเอียดก็ขออยู่เออ ไม่รู้เป็น ปู่ย่าตายายหรือพ่อฉันที่ตายไปแล้วมาเกิดเป็นหมาหรือเปล่ามาขออยู่ด้วย เลี้ยงมันนี่ไง เลี้ยงมันดีนะ แต่มันก็ชอบจะอยู่กับคนน่ะ วันไหนถ้าคนไม่อยู่ บางทีฉันอยู่ข้างบนใช่ไหมไอ้เกี้ยมันไปตลาดมันก็นอนเศร้า แต่เวลาใครกลับมามันจะกระโจนใส่เลยนะ จะซื้อมา อ๋อ ญาติพี่น้องเราข้ามภพมาเกิดเป็นมนุษย์เขาจำเราได้อ๋อ ดีแล้ว เลี้ยงหมาเนี่ย เลี้ยงเลี้ยงด้วยความรัก เพราะเธอรู้ไหมว่าหมาเนี่ยมันไม่มีใครนะ มันชีวิตมันนะมีเราคนเดียว เราต้องรักมัน พี่เน่งน้องสาวพี่อ้วน อีเน่งเหรอ อีเน่งณัฐการเหรอสบายดีเพิ่งเจอ เพิ่งเจออีเน่งไปเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ย อีเน่งเขาไปออกร้านเขารวยเดี๋ยวนี้ คิดเหมือนหนูเลยไหมเออก็คิดอย่างเงี้ยเธอ คิดอะไรให้มันเป็นคิดอะไรให้มันเป็นบวกบวกไว้เธอ ไป อย่าคิดอะไรเป็นลบคิดบวกบวกไป ชีวิตมันจะได้เจริญรุ่งเรือง คิดให้เป็นน่ะมันเป็นบันไดเริ่มต้นของความสุข <coughs> แค่คิดให้เป็นนะ คิดให้เป็นอภัยให้เป็น แล้วก็มอง มองว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราผิดหรือเราเหี้ยหรือคนอื่นเขาผิด ไม่ใช่โทษแต่คนอื่น ถ้าคิดเป็นน่ะมันเป็นบันไดการเริ่มต้นของความสุขเพราะมนุษย์อ่ะมันมีผิดมีพลาดกันได้ บางทีทำผิดทำพลาดอะไรกับใครก็แล้วแต่เนี่ยบางทีเราต้องรู้ตัวว่าสิ่งที่เรามันไม่ใช่เรื่องดีเราผิด เราเราต้องคิดแบบนี้ ถ้าเราผิดนะ แล้วคนที่อันตรายเธอจำไหมนะคนที่อันตรายที่สุดที่พวกเธอไม่ควรจะอยู่ใกล้เลยนะต้องออกทันทีเลยนะ คนที่ทำผิดแล้วไม่รู้ตัวว่านั่นคือผิด พยายามยกข้ออ้างหาทุกสิ่งทุกอย่างมา ว่าตัวเองถูกและโดนกระทำอย่างนั้นนะคือคนที่อันตรายแล้วไม่ควรอยู่ใกล้อยู่ใกล้แล้วซวยคนพวกเนี้ย ว่าคนอื่นใส่ร้ายคนอื่นได้หมด แต่พอใครก็พูดถึงตัวนี้ไม่ได้ ไม่ได้ ว่าคนอื่นได้คนพวกนี้คนอันตราย ต้องไม่อยู่ใกล้ อ่ะ ฉันจะกินอะไรอีกวะ อ๋อคอลลาเจนข้อเข่า ยาหมอหมี หมอหมีให้ยามากินแก้ปวดเข่าหายเลยเธอ กินคู่กับคอลลาเจนไททู หายเลยเธอ ชีวิตเขามีเราคนใช่หมาเนี่ยชีวิตเขามีแค่เรา ชีวิตหมาเนี่ยมีแค่เราเราต้องรักมัน เพราะหมาเนี่ยไม่เคยทรยศ หมาเนี่ยมันเราจะเราจะสูงต่ำดำขาวเราจะอ้วนเราจะเจ็บเราจะป่วยเราจะมีเราจะจนมันคือมอบความรักทั้งหมดที่มัน ที่มันทำได้ให้กับเรา ไม่เหมือนคนนะ คนเนี่ยดีขนาดไหนบางทีอ่ะ ก็ไม่สำนึกในบุญคุณ สู้หมาไม่ได้ หมาเนี่ยจะพูดให้ฟังเวลามันทำผิดนะเวลามันดูรู้ว่าผิดตีนะผิดนะมันจะไปหมอบทำหน้าเศร้าเหมือนขอโทษว่าผิดสิ่งนี้ซนไปแล้วผิดไปแล้ว แต่คนบางคนไม่รู้ว่าสิ่งนี้ผิด แล้วก็พยายามพูดว่าสิ่งที่กูทำเนี่ยเป็นความถูก ถูกแล้วที่กูทำสิ่งถูกต้องอะไรเงี้ย คนพวกนี้คือคนที่อันตรายอยู่ใกล้แล้วสวยไม่เป็นมงคลกับชีวิต พี่อ้วนกินข้าวแล้วค่ะ เรียบร้อย โอ้ย เห็นไหมตาเตอไม่แห้ง ชอบย้อนดูคู่เมาคู่เมาโอ้ยยังมีอีกเหรอ <coughs> รอดูผลงานพี่อ้วนจะมีละครเรื่องสัญญาฮักธาตุพนมนะคะ กำลังถ่ายอยู่นะคะแล้วก็ มีหนังเรื่องหอแต๋วแตกของพี่พจน์อานนท์ หมู่บ้านโคกะโหลกของพี่พจน์อานนท์เป็นหนังใหญ่นะคะแล้วก็มีรายการแม่เมาทางช่องอมรินทร์ทีวีนะคะทุกวันอาทิตย์บ่ายโมงบ่ายโมงสี่สิบ <coughs> อ๋อ ฉันไม่ค่อยได้ดูอะไรเธอ ไม่ได้ดูอะไรกับชีวิตเลยวันวันนึงก็ดูตอนนี้เรียนภาษาอังกฤษ กับ เอ ไอ อยู่ เรียนภาษาอังกฤษ อยากเรียนภาษาอังกฤษเพราะว่า เผื่อไปเที่ยวเมืองนงเมืองนอกตอนแก่จะได้ จะได้พูดภาษาอังกฤษซื้อข้าวกินได้ต้องการอะไร จะไป สถานีรถไฟฟ้าก็จะได้ถามเขาได้ จะกินอะไรจะได้ถามเขาได้ ขาดเหลืออะไรจะได้ถามเขาได้สายการบงสายการบินน่ะ แกงอะไรเหรออ๋อกิน แกงวันนี้ใช่ไหม เป็นไส้ไก่ไส้อ่อนไก่กับไข่อ่อน โอ้ สลาดปลาขาวค่ะ กำลังกำลังเรียนภาษาอังกฤษ แล้วก็วิธีการเรียนภาษาอังกฤษก็โต้ตอบกับคนต่างชาติ ทางแอปต่างๆแอปเกย์แอปอะไรต่ออะไรพวกเนี้ย ที่เขามีพวกเกย์ต่างชาติเข้ามาคุยอ่ะ บางคนก็เป็นผู้หญิงสาวเลย เข้ามาจีบ ฉันก็คุยกับมันไปอย่างนั้นเลยคุยภาษาต่างชาติไง แล้วเราก็ได้เรียนรู้ภาษาต่างชาติ บางทีผู้หญิงเข้ามาจีบก็มีนะเป็นแอปผู้หญิงผู้ชายหาคู่อ่ะ ฉันเข้าไปก็ ผู้หญิงเข้ามาจีบฉันชอบแบบนี้ ฉันชอบผู้ชายที่เป็นแบบนี้ ฉันก็อ้าวทำไมล่ะ ถามเขาอะ ก็บอกไอ เขาก็บอกประมาณว่า sorry man <laughs> I like your dress <clears throat> If you come to me by my boyfriend นะ I will so happy because uh, I will have a boyfriend and girlfriend and friend when we go out when we go out when we go anywhere เนี่ย uh, I will have friend <laughs> พูดประมาณอย่างเงี้ย <coughs> ฉันก็ฉันก็คุยกับมันแบบผิดถูกผิดถูกอะ พูดภาษาอังกฤษผิดถูกอะไม่เป็นไรนะคะ พูดไปเลยไม่ต้องอาย เพราะเราไม่ได้ไปยืนพูดภาษาอังกฤษผิดผิดถูกถูกบนหัวพ่อแม่ใคร พูดไปเลยลูก ภาษาอังกฤษนะเป็นภาษาที่ภาษาอังกฤษนะอีกยี่สิบปี ใครพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เนี่ยจะไม่มีงานทำนะคะ ต้องพูดภาษาอังกฤษเก่งๆด้วย แล้วก็ณในณตอนนี้กอดงานแน่นๆนะคะเพราะว่าเธอรู้ไหมว่า เอ ไอ แย่งงานคนทั่วโลกแล้ว เอ ไอ แย่งงานอ่าตากล้องแล้ว เอ ไอ แย่งงานร้านถ่ายรูปหมดแล้ว เอ ไอ แย่งทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วเธอดูจอต่างๆอ่ะจอเวทีจอนั่นจอนี่ใหญ่ๆอ่ะ เอา เอ ไอ ใส่เข้าไปเหมือนอยู่บนซีกโลกขั้วโลกเหนือหมดแล้วนะเธอ <laughs> ต้องพูดภาษาอังกฤษเก่งๆด้วย เรื่องจริงทั้งเรื่อง ก็ <laughs> ใช่สิ ไม่จริงจะพูดทำไมเธอต้องพูดภาษาอังกฤษเป็นแล้วก็กอดงานประจำไว้แน่นๆเก็บเงินไว้เยอะๆเธอดูสมัยก่อนเธอไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ สมัยก่อนเนี่ยเธอจะเข้าไปจอดรถตามห้างอ่ะ เขาก็จะมีคนเขียนเวลาเขียนยื่นให้เธอคนที่เขียนยื่นเวลาต้องจ้างงานเราต้องจ้างเขาใช่ไหมตอนนี้ไม่ต้อง มือตัวเดียวแปะพัวปิ้นออกมาเลยปริ้นออกมาเลย ขาออกก็ไม่มีคนบางที่อ่ะ ต้องเอาบัตรไปสแกน แล้วก็เอาบัตรไปตัดเงินตรงนั้นเลย แล้วกูถึงไปไหนไม่ได้เลยตอนนี้แล้วกูจะจ่ายเงินกับใครเนี่ยกูทำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าทำไม่เป็นแล้วมีความสุขไหม ชีวิตมนุษย์เนี่ยไม่ต้องเก่งทุกอย่าง ไม่ต้องรู้ทุกเรื่อง ถ้ารู้ทุกเรื่องอ่ะ แล้วเก่งไม่จริงอ่ะเขาเรียกว่าเสือก อวดรู้เสือก บางทีไม่รู้คือไม่ต้องรู้เลยเธอไม่ต้องรู้ก็ได้ทุกวันนี้ไปซื้อตั๋วโรงหนังยังซื้อไม่เป็นเลยกูต้องไปถามหนูแล้วอันนี้ซื้อตรงไหนยังไง อ่าเข้าตรงไหนชอบจ่ายตังค์ยังไง ใครจะพาฉันใครใครจะพาฉันนะ อ๋อราคาแทนคุณยาย ขายผักให้คนต่างชาติแม่ค้าร้านข้างๆบอกสำเนียงไม่ได้ยังอยากพูด เราก็ถามมันสิว่าเราไปยืนพูดภาษาอังกฤษสำเนียงเพี้ยนบนหัวแม่เธอเหรอ ถามเลยลูกไม่ต้องเกรงใจ ถ้าเราไม่ถามแบบนี้นะ เดี๋ยวเขาจะไปพูดอย่างนี้กับคนอื่นด้วย เธออย่าลืมนะว่าฝรั่งเนี่ยเวลาเราพูดกับเขาเนี่ย บางทีบางทีเขาไม่บูลลี่นะ เขาไม่บูลลี่ เขาก็เฉยๆเขาก็แบบเอ้ยเอ็นเอ็นเขาพูดไม่ชัดเราพูดไม่ชัดมันเป็นเรื่องปกติ ขนาดคนที่เป็นครูสอนภาษาอังกฤษเนี่ยที่สอนภาษาอังกฤษในออนไลน์เนี่ยคนยังเข้าไปด่าเลย ว่าพูดผิดพูดถูก เชื่อไหมเขามีจิตที่เป็นสาธารณกุศลสอนภาษาอังกฤษให้คนไทยได้รับรู้โดยที่ไม่ได้มีอะไรเลยนะเขาก็จะขายของเล็กๆน้อยๆที่ก็เรื่องของเขา อีพวกเนี้ยนะนะเข้าไปทำเป็นสอนนู่นสอนนี่ปานประดุดว่าโคตรพ่อโคตรแม่มันน่ะ เป็นขี้ข้าฝรั่งมาครึ่งชีวิตค่อนชีวิตถึงพูดภาษาอังกฤษเก่ง บางคนก็พูดภาษาอังกฤษเนี่ยมาหัวเราะมาบูลลี่คนน่ะสำเนียงที่พูดเหมือนอยู่ในซ่อง เกิดจากซ่องออกมาซ่องต่างประเทศอ่ะ นี่มันคือสิ่งที่ คนน่ะไม่ควรบูลลี่กัน เห็นคนพูดผิดแล้วหัวเราะนี่ไม่ได้เลยนะเธอ ต้องมองย้อนกลับไปว่าก่อนที่จะพูดได้อ่ะ ก่อนที่ตอนเรากำลังหัดพูดอ่ะแล้วมีคนมาหัวเราะมาบูลลี่ใส่เนี่ย เราจะรู้สึกยังไง ถ้ารู้สึกความรู้สึกตอนนั้นน่ะมันคือความรู้สึกที่เจ็บปวดแล้วก็ดูด้อยดูโดนเหยียบอ่ะเราก็อย่าทำกับคนจริงๆฉันเวลาฉันไปไหนเนี่ยฉันพูดเลยนะฉันพูดภาษาอังกฤษเนี่ยฉันฉันอยู่กับนักเรียนเมืองนักเรียนนอกไปไหนมาไหนกับคนที่รู้ภาษาอังกฤษหมดนะ คนคนที่ไปกับฉันนะ ไม่มีใครหัวเราะนะ เขาก็เข้าใจว่าเราพยายามพูด ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น แล้วบางทีคนพูดมาหัวเราะอย่างงู้นอย่างนี้ บางทีแบบเราไม่ไหวอะนะหัวเราะอะไรมันไม่ใช่เรื่องน่าหัวเราะมึงมึงกูกูพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นเนี่ยแต่กูบอกเลยกูไม่เป็นหนี้กูไม่มีหนี้แม้แต่สลึงเดียวนะมึงยังเป็นหนี้เยอะอยู่เลย มึงชีวิตมึงยังลำบากอยู่เลยหัวหัวเราะเยาะอะไรกูเนี่ยพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นน่ะ บางทีพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นมันก็ไม่ได้หมายความว่าคนนั้นจะไม่ประสบความสำเร็จนะ ถูกป่ะแต่ฉันเนี่ยพยายามฝึกพูด ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นวันหนึ่งสิบยี่สิบสามสิบนาทีเปิดฟัง What would you like to have? Would you like to have some noodles? <laughs> เขาพูดแล้วกูก็พูดด้วยพูดแล้วก็ไปฟังไปแปลไป จะพูดให้ฟังนะมีคนสมัยก่อนฉันอยู่บริษัทหนึ่งฉันก็พูดภาษาอังกฤษไม่เป็น ไอ้นั่นนาทีหนึ่งเนี่ยแล้วชอบพูดกับเราใช่ไหม เป็นลูกน้องชอบพูดกับเรา ชอบพูดแล้วตอนนี้ คือมันน่ะ เราเป็นหัวหน้ามันแต่เราพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นใช่ไหม แต่ว่าเราเป็นผู้บริหาร แต่มันน่ะ ไปเรียนเมืองนอกเมืองนอกมาพูดภาษาอังกฤษมาเป็นแต่มาเป็นลูกน้องเรา แล้วก็เวลาพูดเนี่ยชอบพูดภาษาอังกฤษใส่เราเพื่อให้เราหน้าแตกตรงคนเยอะๆเวลาพูดอ่ะแล้วฉันก็บอกแต่ฉันเป็นคนไม่อะไรนะฉันจะบอกไปเลยว่า ให้พูดภาษาไทยเพราะภาษาอังกฤษฟังไม่ออก พูดตรงๆเลย แล้วก็จะขำมองขำแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยพูดอีกครั้งที่หนึ่งแล้วก็พูดภาษาไทยซี่บอกแล้วไงว่าฟังไม่ออก ครั้งที่พูดกันแล้วมองหน้ากันขำ สุดท้ายฉันทนไม่ไหวฉันบอกว่าบอกแล้วว่าไม่ให้พูดภาษาอังกฤษ โคตรพ่อโคตรแม่มึงอะไปเป็นเมียเช่าฝรั่งเหรอ สอนมาอย่างเงี้ย เคยเป็นไปเป็นเมียเช่าฝรั่งมาก่อนแล้วปู่ย่าตายายโคตรพ่อโคตรแม่มึงอะ กูบอกแล้วไม่ให้พูด ตั้งแต่บัดนั้นมายังไม่เผาผีกับฉันเลย ว่าฉันแรง แล้วถามหน่อยสิแล้วบอกแล้วว่าฟังไม่ออกแล้วจะพูดเพื่อกูไม่ใช่ตัวตลกนะกูแค่คนไม่รู้ภาษาอังกฤษกูไม่ใช่คนตัวตลกกูไม่ใช่เป็นคนโง่นะกูแค่ไม่รู้ภาษาอังกฤษกูบริหารได้ แล้วกูก็ไม่ใช่คนโง่นะที่ไม่ได้เรียนแบบเท่ามึงอะแต่มึงเป็นลูกน้องกูแล้วกูรวยกับมึงด้วย ใส่เข้าไปอย่างเงี้ย ไม่ยังไม่เผาผีกับฉันเลย เธอว่าฉันทำถูกไหม ถ้าเราไม่ทำแบบนั้นนะทุกวันเนี้ยถ้าเราไม่ทำแบบนั้นนะ มันก็คงไม่รู้ตัวว่าวิธีการที่มันทำอยู่อ่ะมันบูลลี่มันดูถูกมันเหยียดคนอื่น ทั้งทั้งที่มึงไม่มีอะไรให้เหยียดกูเลย เงินมึงก็ไม่ได้มีเท่าครึ่งหน้าแข้งกูด้วยซ้ำไปยังเป็นขี้ข้าอยู่เลยฉันทำถูกไหมวะ หรือว่าฉันแรงไป ฮะ โอ้ยหวัดดีค่ะ แต่พูดภาษาอังกฤษเก่งๆตรงๆอ่ะดีฉันยังอยากฉันจะไปดูพวกอ่าพวกอะไรนะพวกพวกที่ไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะ สะพายแบ็คเป้ไปเที่ยวต่างประเทศประเทศนั้นประเทศนี้ที่พูดภาษาอังกฤษเก่งๆอ่ะ เธอรู้ไหมฉันน่ะฝันอยากทำแบบนั้นนะ ถ้าสักวันหนึ่งฉันทำได้ ฟังดีๆนะฉันพูดภาษาอังกฤษเก่งๆแล้ว สักวันหนึ่งฉันทำได้ฉันหมดภาระทางทางในในในเมืองไทยแล้ว ไม่มีใครต้องห่วงแล้วฉันจะตัดผมสั้นแล้วฉันจะเที่ยวอย่างนั้น ฉันจะตัดผมสั้นเป็นเด็กผู้ชายแล้วก็ไปเที่ยว อย่างนั้นมันคือความสุข พูดจริงๆนะผมเผ้าฉันไม่ได้ห่วงนะ พูดจริงๆฉันไม่ได้ห่วงฉันไม่ได้มีความรู้สึกอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่เราทำงานอยู่ <coughs> เราทำงานอยู่เราต้องใช้ความสวยความงามทั้งๆกูก็มัดผมกูรำคาญจะตายขี้เกียจสระ ใช่ไหม เรายังทำงานอยู่ฉันไปได้ฉันก็พูดภาษาอังกฤษไว้ ต่อไปฉันก็แบบไปถามได้ว่า ฉันฉันอ่าอะไรหายไปฉันจะไปตรงนี้ อ่าฉันจะไปอ่าสถานี รถไฟฉันจะไป สนามบินฉันจะไปได้ยังไงฉันจะเดินไปได้ไหมหรือจะต้องไปแท็กซี่ แล้วก็อะไรเงี้ย ฉันจะต้องทำให้ได้ แต่ตอนนี้ก็ได้แล้วนะเรียกว่าเวลาเวลาไปไหนเนี่ยบางทีคนบางทีเราพูดผิดแต่เขาเข้าใจ เวลาพูดกับตมเนี่ยเขาพูดภาษาอังกฤษมาเราก็เข้าใจ เราก็โต้ตอบเขาผิดมั่งถูกมั่งเขาเขาเข้าใจ แล้วบางบางตมบางประเทศเขาก็ขำแล้วด้วยนะเขาเขาเห็นเราเป็นคนแก่แล้วยิ้มยิ้มอ่ะเขาก็ขำ จะไปเที่ยวนี่โอ้โหโดนสอบครึ่งชั่วโมงเธอ ใช้คำว่าครึ่งชั่วโมงจริงนะ โดน โดนอ่าโดน มันเหมือนเราเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมอายุเยอะ แล้วพาสปอร์ตเราอ่ะมันก็อายุหกสิบกว่าใช่ปะ แล้วด้วยหน้าเราอ่ะมันก็มองว่าเราอายุสี่สิบ แล้วเราก็เป็นมิสเตอร์อันนี้มันก็เป็น missus ใช่ไหม แล้วทีนี้ พอเสร็จแล้วเนี่ยหน้ามันเป็นผู้หญิงใช่ไหมแต่พาสปอร์ตเป็นมิสเตอร์ สอบกูนานมาก จริงๆเราก็โต้ตอบเขาก็ก็ได้มั่งไม่ได้มั่งแต่ได้นะแต่ได้ เขาบอกให้ทำอะไรก็ทำได้หมดแต่บางทีนึกคำพูดไม่ออก แล้วสุดท้ายเขาก็แบบ enjoy your trip นะ ขอบคุณค่ะเขาก็ยิ้ม หนุ่มซาอุตอมอหล่อมาก <laughs> แต่ตอนเขาทำงานแล้วเดี๋ยวนี้นะประเทศซาอุเขาเจริญมากๆเธอ ประเทศซาอุเขาเนี่ยไม่มีปั๊มตรงนี้แล้วนะหนังสือเดินทางอ่ะ เขารุบเข้าอยู่ไปอยู่ในข้อมูลทั้งหมดแต่ขาออกมีปั๊ม ขาออกมีปั๊มแต่ว่าตอนเข้าไม่มีละเหมือนหลายประเทศละ โอ้เห็นไหม ฉันน่ะฉันน่ะมานึกในใจนะว่า ฉันน่าจะเรียนภาษาอังกฤษเร็วกว่านี้สักสิบปี ป่านนี้ฉันก็คงฟุตฟิตฟอร์ไฟแล้วไม่ ฟิตฟิต snake snake แล้วอะ snake snake fish fish ไม่แล้วถ้าถ้าถ้าเรียนตั้งแต่ตอนนั้นนะ ไม่มีเวลาเรียน ทำแต่งาน แล้วมีหนังเรื่องหนึ่งต้องพูดภาษาอังกฤษโอ้โห กูเหนื่อยมากเรื่องนั้นนะ ตอนนี้ก็เรียนเรียนอยู่